ครับสวัสดีครับผมโย DDmotorbike นะครับวันนี้ผมก็จัดมาให้แล้วนะครับกับรถเล็กๆกระทัดรัดนะครับสไตล์รถครอบครัวนะครับกับรถ Vespa Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี เอ บี เอส นะครับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรถวิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับและเป็นรถมือเดียวเจ้าของเดียวออกศูนย์เงินสดมาเลยจัดเงินสดมาเลยเจ้าของ แล้วก็ book service ครบกุญแจสองดอกและรถคันนี้ที่สำคัญเลยประวัติดีมากๆนะครับเจ้าของเอาไปเข้า service กับทางศูนย์เวสป้าพระรามสอง ตามระยะตลอดอายุการใช้งานนะครับมีลงบันทึกอยู่ในสมุดคู่มือนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวรถ รอบคันกันดีกว่านะครับตัวรถก็ไม่มีอะไรมาก สภาพสวยๆ clean clean สวยเงางามทั้งคันเลยนะครับดอกยางหน้าหลังดอกเต็มๆนะครับเอาไปใช้งานได้อีกยาวนะครับ เป็นไงครับเงางามจริงอย่างที่พูดไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูใต้เบาะกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างอ่ามี book service ครบ มีการเอาไปเข้า service ตามระยะเลยมีลงบันทึกอยู่ service พันโลห้าพันโลหนึ่งหมื่นโล หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโล แล้วก็ตอนนี้รถแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเอาไปเข้า service ตามระยะตลอดนะครับ ภายในห้องเครื่องก็แห้งๆนะครับ กินกินแห้งๆ mark น็อตโรงงาน เดิมๆหมดเลยนะครับ ใครหา Vespa หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี เอ บี เอส อยู่ผมบอกเลยคันนี้ คุ้มสุดๆราคาประหยัดกว่าซื้อใหม่เยอะมากนะครับและคันนี้ผมขายแค่ ผมขายแค่ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ออกรถฟรีดาวน์มีค่าจัดไฟแนนซ์ หนึ่งหมื่น บาทผ่อนเพียงเดือนละ สองพันสามร้อยหกสิบ บาท หกสิบ เดือนเท่านั้น และก็ยังมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะซื้อเงินสดเรามีบริการ เก็บเงินปลายทางเอารถไปส่งถึงหน้าบ้านแล้วค่อยชำระเงินนะครับ และลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์ก็ได้ เรามีบริการไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ พอไฟแนนซ์ผ่านเราก็มีส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับทั่วไทยสนใจก็โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก หก ศูนย์ แปด ห้า สี่ ครับขอบคุณครับ